ข้อที่ 36 นะครับ ก็กำหนดให้ ABC เนี่ยมีพิกัดเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นจุดย่อของสามเหลี่ยม ABC นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า P เป็นจุดที่อยู่บนด้าน AB เดี๋ยวขอวาดสามเหลี่ยมก่อน สมมุติว่าอารมณ์แบบนี้นะ B ก็คือ 4 ลบ 6 C คือ 1 ลบ 4 แล้วก็ A คือ AB มี P บนจุดบนด้าน AB นะฮะ โดยที่มันห่างจากจุด A นะฮะ เป็นระยะ 3/5 เท่าของ AB ก็คือเดินทางมา 3/5 นะฮะ สมมุติว่าเป็นจุดตรงนี้ก็ได้ นี่คือ P นะฮะ ซึ่งระยะตรงนี้เนี่ยคือ 3/5 AB นะ โอเคไหม ทีนี้เขาบอกว่า CP เนี่ยรู้นะว่า CP Home Fresh Mart เนี่ยนะฮะ มีค่าเป็น i บวก 2j ข้อมูลนี้เนี่ยจะทำให้เราหาซิว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ ก็ไปเริ่มที่ตัว CP นะฮะ CP เนี่ย เรารู้ว่ามันคือ CP ก็คือ CA บวกกับ AP ถูกปะ CA บวกกับ AP นะฮะ CA คืออะไร CA ก็คือพิกัดนี้กับพิกัดนี้ใช่ไหมก็คือ A ลบ 1i บวกกับอะไร B ลบลบ4ก็คือ B บวก4 J อันนี้คือ CA นะฮะ แล้วก็บวกกับ AP AP เนี่ยจริงๆ P มันไม่รู้ใช่ไหมแต่ที่รู้คือรู้ AB เพราะฉะนั้น AP ก็มองเป็นอะไร3/5ของ AB ถูกปะโจทย์บอก A ไง3/5ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว CP คืออะไร CP โจทย์ก็บอกอีกว่า I บวก 2j ก็แทนลงไป I บวก 2j นะฮะ ฝั่งนี้ก็คือ I บวก 2j เนาะ เท่ากับ A ลบ 1 I บวกกับ B บวก 4j บวกกับ3/5 AB เอา B ตั้งลบ A ก็คือ4ลบ AI ใช่ไหมฮะ แล้วก็บวกกับ3/5ลบ6ลบ B J จะดูออกไหมเนี่ย อันนี้เลข6อันนี้ B นะฮะเดี๋ยวขีดยาวๆยาวๆทีนี้เราก็ทำการเทียบนะฮะ เหมือนเทียบสัมประสิทธิ์ เวกเตอร์ i ก็คือเทียบของเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j ก็คือเทียบของเวกเตอร์ j เอาเวกเตอร์ i ก่อนนะฮะ มาดูที่เวกเตอร์ i เวกเตอร์ i ฝั่งนี้มี1ตัวเดียวใช่ไหมฮะ ส่วนฝั่งนี้มีอะไรบ้าง a ลบ1เวกเตอร์ i มีอะไรอีก4ลบ a เอา3ส่วน5คูณ4ลบ a นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรเนี่ย ย้ายไปก็เป็น2เนาะ2ลบ a เท่ากับ3คูณ4เอา5คูณตลอดนะฮะ เอา5คูณตลอดก็จะกลายเป็น10ลบ 5a เท่ากับ12ลบ 3a นะฮะ ที่เรียกออกมา a ก็จะเป็นลบ1ทีนี้มาดูฝั่งเวกเตอร์ j บ้าง เวกเตอร์ j ฝั่งซ้ายมี2นะฮะ ฝั่งขวามี b บวก4นี่ b แล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งใช่ไหม3ส่วน5ลบ6ลบ b นะฮะ อันนี้ย้ายไปก็เป็นลบ2 b บวก3ส่วน5ลบ6ลบ b เอา5คูณตลอดก็จะกลายเป็นลบ10 5b บวกกับ เฮ้ยเอาลบกระจายเลยก็เป็นลบ18แล้วก็ลบ 3b ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ 2b อันนี้ลบ10เจอลบ18ก็เป็น8เพราะฉะนั้น b ก็เป็นอะไร4โจทย์อยากรู้ว่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนลงไปนะฮะ a บวก b ก็คือลบ1บวก4ก็ได้3เพราะฉะนั้นก็ตอบ3นะครับ